อะไรยังไง เวียร์ เบลล่า ตอบสื่อแบบนี้หลังถูกถามเรื่องแต่งงานค่ะเป็นอีกคู่รักในวงการบันเทิงไทยนะคะ ที่กำลังฮอตแบบฉุดไม่อยู่ เห็นทีจะเป็นคู่ของพระนางต่างช่องค่ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์กับนางเอกสาวเบลล่าราณีค่ะ ที่พักหลังๆมานี้ก็จะเห็นทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์หวานออกสื่อกันอยู่บ่อยๆค่ะโดยล่าสุดนะคะ Account Fan Club at เวียร์ เบลล่า Family ค่ะ ได้ย้อนคลิปสัมภาษณ์ของทั้งเวียร์และก็เบลล่าค่ะ เมื่อพี่ๆนักข่าวถามถึงเรื่องการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน เวียร์ก็ได้ตอบว่าผมก็ต้องแบบเตรียมตัวให้ดี หลังจากนั้นเบลล่าก็ได้พูดว่าลองไหมลอง น้องท้าพี่ขนาดนี้ พี่เวียร์พร้อมหรือยังคะ
ทุกคนก็ตอบ say yes หมดใช่ไหมแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมผมผมก็คงต้องแบบเตรียมตัวให้ดี
ลองมั้ย? ลอง
เออ
เหมือนเบลเหมือนเบลกัน
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ